มีสามคนเหรอ
จะไปบ้านจะไปยุ่งกับพี่ประจันกับพี่ชายนี่นะ
ว้า <laughs> หมาป่าจะกัดเด็กแล้ว มีลูกหมูสามตัวใช่ไหม ไหนเอ่ย เอ้า ลูกหมูไปไหนมาแล้ว
อย่าเข้ามานะ
ฮ่า
นี่
ฮ่าลูกหมูจะกิน หมาป่าจะกินตับลูกหมูแล้วว้าวงำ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 ว้ายลูกหมู ลูกหมู ว้ายทำไมลูกหมูทำตาโตหมาป่ากลัว
ป้าป้าเข้ามาสิป้าป้าเข้ามาสิป้าป้า
ว้าย ว้ายหมาป่ากลัว
พอใจพ่อมาแล้วพอใจ
หมาป่ากลัวลูกหมู
นี่จะเป็นป้าป้าแล้วนะเป็นลูกหมูกับพี่ประจันกับพี่ชายนี่นะ
แต่ลมมันดันเข้านะ <laughs> ลมมันเข้ารถ
โอเคไหมพี่ชายนี่นะป้าป้ามาสิป้าป้า
ระวังน้องด้วยพี่ซันไปดูน้อง
ว้า
ลูกหมูตัวนี้เข้ามาป้าป้าจะกัดแล้ว
ว้าย หมาป่ามันกลัวลูกหมูตาโตมาก
เขาชอบไปนั่งอยู่ข้างหลัง